วันนี้ครับสวัสดีตอนเช้าเพราะว่าวันนี้ตาเปียกจะไป ไถนา เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวออกหมดแล้ว เริ่มทำนาครั้งที่สามแล้วครับนะ ดูแกมาถอดแบตเตอรี่อยู่นี่ ครับ เพื่อที่จะเอามาใส่รถไถคันนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนผานตรงนี้จะเอาผานไถใส่ ครับ ช่างอ้อนก็มาช่วย ตาเปียกเห็นไหมครับตาเปียกแกก็ถอดน็อตแบตเตอรี่มันเห็นไหม ต้องเอาย้ายแบตเตอรี่อันนี้มาใส่รถไถคันนี้ แล้วก็ติดเครื่องแล้วก็เปลี่ยนฐานอันนี้ ครับนี่เปลี่ยนผานไถ นั่นเห็นไหมแกถือแบตเตอรี่มาแล้ว ครับ คนเป็นชาวนานี่มันลำบากอย่างนี้นะครับ ลำบากหลายด้วยนี่เห็นไหม ถอดแบตจากรถปิกอัพแล้วก็เอามาใส่รถไถ คูโบต้าถ้าใครมีก็บริจาคให้บ้างสักสองสามลูกโดยเฉพาะบึงกาฬนะครับ บริจาคแบตเตอรี่อีกสองลูกพอดี ครับ ทีนี้เราก็ดูตาเปียกแกเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ เห็นไหมครับแกจะเอารถไถไปไถนารับจ้างไร่ละเจ็ดร้อยบาท ปีหนึ่งก็ได้สักสองไร่สามไร่ก็ยังดีหรือว่าสิบไร่ขึ้นไปก็ยิ่งจะได้เงินเยอะ ดีกว่าพวกขายยางพาราอีกอยู่แถวบึงกาฬครับ คอยมาเอาแต่ข้าวไปกินแล้วก็ไม่ไม่เอาแบตเตอรี่มาให้นอนตาเปียกเนาะ ครับ อันนี้ก็ช่างอ้อนแล้วครับเนี่ย ก็ช่วยตาเปียกทำรถไถนี่รถไถคูโบต้าอย่างดีเลยครับ ครับ ซ่อมใหญ่เลยแกก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ ครับ คือเพิ่งใส่แบตเตอรี่เสร็จเดี๋ยวแกก็จะติดเครื่องให้ดู กดลงปั๊บนี่ เดี๋ยวแกก็จะติดเครื่องให้ดูละ ปุ๊บนี่เดินขึ้นเครื่องแล้ว แล้วรถมันก็จะติดง่าย ครับ อันนี้เป็นว่างงานก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับชาวนานี่มีความลำบากลำบนมาก เพราะว่า เขาปรับครม.ปรับรัฐบาลเราก็ต้องปรับพื้นนาปรับที่นาทำมาหากิน ส่วนที่จะได้ค่าน้ำมันก็ เราก็จะเตรียมรอเงินดิจิตอลนี่แหละเอาไปซื้อน้ำมันมาใส่รถไถเพื่อที่จะไปทำนาต่อเพื่อจะได้เป็นเงินหมื่นมา เป็นสองหมื่นสามหมื่นครับ ชาวนาเขาก็ลำบาก ครับผม วิธีทำรถให้ติดตอนเช้ามันทำยาก ครับ ต้องมีการเตรียมการอะไรหลายอย่างอุปกรณ์ล้อหน้าหลุดบ้างผานหน้าหลุดบ้าง เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ คนที่เป็นเจ้าของรถไถนี่ก็ต้องลำบากต้องรอบคอบ ครับ ดูวิธีสตาร์ทของแกนะครับ เอาเอาเอาเหล็ก นี่ครับวิธีซ่อม เห็นไหมครับ เราเราเอาเหล็กอีกอันหนึ่งต่อกับสวิตช์แคนสวิตช์รถไถครับ ตอนนี้รถไถติดแล้วครับ ครับ กำลังจะเอาออกมา ครับ นี่แหละครับ แกก็เตรียมของเตรียมอะไรออกหมดแล้ว แล้วก็ขึ้นขับ ขึ้นขับออกมาครับ คือยกหางยกหางยกหัวมัน เออ เออ ยกหางยกหัว แล้วก็เดินรถไถออก ครับ ไปแล้วครับ เพื่อที่จะไปเอาหางออก ครับ ครับผมถ่ายทำให้ดูแค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับช่างอ้อนครับเนี่ย ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ